มาทำไส้กรอกง่ายๆนะคะ สูตรอร่อยๆไปทานกันเลยนะคะ ก็วัตถุดิบก็จะมีหมูติดมัน 800 กรัม ข้าวสวย 300 กรัม กระเทียม 150 กรัม มันหมูแข็ง 300 กรัม น้ำตาลทราย 3 ช้อนโต๊ะ เกลือครึ่งช้อนโต๊ะ ซีอิ๊วขาว 1 ช้อนโต๊ะ ซอสหอย 3 ช้อนโต๊ะ ชูรส 1 ช้อนโต๊ะพูนๆ รสดี 1 ช้อนโต๊ะพูนๆ ไส้สด ไส้หมูสดก่อนใช้ก็ใส่เกลือนะคะ เกลือแล้วก็แป้งมันนะคะ ไปล้างให้สะอาดนะคะ ล้างหลายๆรอบนะคะ ล้างด้วยน้ำเปล่านะคะ ผ่านก๊อกน้ำนะคะ ล้างดีๆ ล้างให้สะอาดนะคะ ถ้าเราล้างไม่สะอาดนะคะ ไส้กรอกเราจะไม่อร่อยนะคะ กระบอกอัดที่เราจะใช้อัดไส้กรอกนะคะ พริกไทยนะคะ มาผสมกันเลยนะคะ หมูติดมัน 800 กรัม มันหมูแข็ง 300 กรัม กระเทียมโขลกละเอียดนะคะ 150 กรัม รสดี 1 ช้อนโต๊ะพูนๆนะคะ ชูรส 1 ช้อนโต๊ะพูนๆ ซอสหอย 3 ช้อนโต๊ะ น้ำตาลนะคะ 3 ช้อนโต๊ะ เกลือครึ่งช้อนโต๊ะ ซีอิ๊วขาว 1 ช้อนโต๊ะ คลุกเคล้าทุกอย่างให้เข้ากันนะคะ มันหมูแข็งนี้ก็ปรับได้ตามชอบนะคะ ถ้าใครชอบเยอะก็ใส่ประมาณเรา หรือว่าลดลงก็ได้นะคะ แล้วแต่ชอบเลย คลุกเคล้าให้เครื่องปรุงเข้ากันดีก่อน แล้วค่อยใส่ข้าวสวยนะคะ ข้าวสวยนี่ก็จะใช้ 300 กรัม หรือว่า 350 กรัมก็ได้นะคะ เมื่อทุกอย่างเข้ากันดีแล้วนะคะ เราก็ใส่ข้าวสวย คลุกเคล้าให้เข้ากัน พริกไทยตามชอบนะคะ ประมาณนี้ สูตรนี้จะเน้นติดมันนะคะ ถ้าใครไม่ชอบมันมากก็ไปลดปริมาณลงได้นะคะ ขยำเมื่อเราคลุกเคล้าส่วนผสมทุกอย่างเข้ากันดีแล้วนะคะ จากนั้นเราก็เตรียมยัดไส้กรอกกันเลยนะคะ เราก็จะนำหมูนะคะ ไปบรรจุใส่กระบอกอัดนะคะ เพื่อที่จะมายัดใส่ไส้อีกทีหนึ่งนะคะ เพื่อจะได้เป็นไส้กรอกนะคะ ก่อนอื่นกระบอกอัดนี้เราก็ต้องล้างทำความสะอาดเขาก่อนนะคะ เพื่อที่ว่าไส้กรอกเราค่ะจะได้ไม่เน่าเสียง่ายนะคะ ข้อควรระวังในการยัดไส้กรอกนะคะ ไม่ต้องอัดจนแน่นเกินนะคะ เพื่อที่จะให้ไส้เราไม่แตกนะคะ ถ้าเรายัดแน่นเกินไส้เราก็จะแตกนะคะ เว้นที่ว่างเผื่อเราผูกไส้กรอกด้วยนะคะ ไม่ต้องให้แน่นเกิน เมื่อเรายัดไส้กรอกเสร็จแล้วนะคะ จากนั้นเราก็เตรียมผูกเขาเป็นข้อตามที่ขนาดสั้นยาวตามที่เราต้องการได้เลยนะคะ จากนั้นเราก็มาไล่อากาศนะคะ เพราะว่าในไส้กรอกอาจจะมีอากาศ เราก็ใช้ไม้จิ้มฟันนะจิ้มจิ้มจิ้มให้อากาศออกนะคะ เพื่อที่จะไม่ให้ไส้เราแตกนะคะ อันนี้คือหน้าตาไส้กรอกที่เราตากลมไว้2วันนะคะ ก่อนที่เราจะทอดนะคะ เราก็ใช้ไม้จิ้มฟันจิ้มเขาก่อนนะคะ เราจะนำไปทอดไฟอ่อนนะคะ เพื่อที่ไส้กรอกเราจะไม่แตกนะคะ เนี่ยให้ดูหน้าตานะคะ หลังจากทอดเสร็จหน้าตาก็จะประมาณนี้นะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดติดตามกดกระดิ่งนะคะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่เราลงนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาแค่นี้ก่อนนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ